สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับผมอ้ายพลคนหนองคาย มื้อนี้เรามากินกุ้งแช่น้ำปลากันครับ นี่ครับ กุ้งตัวพอดีเลย
ไปกับเขา
กับน้ำจิ้มแซ่บๆ ครับ แซ่บดี เนาะ มานะครับมา แซ่บครับ แก้เมื่อยยามแลง มาละมาละ ซีดซีด นี่ครับกุ้งกุ้ง เห็นไหมครับ โอ้แจ่วเผ็ดคัก แตงแตง ผักครับ เนี่ย โอ้ซีดซีดซีด ผักมีอะไรยัดไปครับ เผ็ดเผ็ด เดี๋ยวเบิ่งสีสีไปยาบ่เผ็ดนะครับ เผ็ดอีหลี ซิดซิดซิด โอ้ น้ำหูน้ำตาไหลเลยครับพี่น้อง คักคัก สวงวะสวงวะ
ธนาคารที่เรา เอายาสลัด
โอ้ โอ้เผ็ดคักครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้คือสิบ่ไหวแล้วล่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับเด้อ กับอ้ายพลคนหนองคายครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่กินอีกครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบาย